ไปสังเกตดูอัปสราอัปสราที่นี่มันจะมี
ใช่ แต่ที่สร้าง
ใช่
สุรินทร์มันจะมีนกแก้ว อัปสราที่อื่นจะไม่มี
ไม่รู้อันนี้พี่ไม่รู้นะแต่ว่าพี่ว่าอัปสราสวย
เดี๋ยวผมดูนะ อัปสราอัปสราที่ผม
สวย
ไปคอนวัดผมไปมาแล้วอัปสราเขาไม่มีนก มีสัตว์อะไรมาอยู่ข้างกาย
แต่เราไม่ได้ไปแถวเขมร
แต่ถ้าอัปสราอยู่แถวสุรินทร์น่ะ มันจะเห็น
เขาบอกว่าอัปสราสุรินทร์มีก่อนเขมรนะไม่รู้จริงหรือเปล่าเนาะ
เขมร เท่าที่รู้เนาะเขมรนครวัดน่ะสร้างหลังอยู่
อืม
เมืองศรีเทพของเราอีก
ใช่ใช่ศรีเทพเขาก่อนพันปีเนาะเพชรบูรณ์ใช่
ศรีเทพเพชรบูรณ์ แล้วก็นครราชสีมาเขาอยู่ก่อน
อ่า เขามีประวัติอยู่ตัว
นครวัด
เขาออกจากลพบุรีมานครราชสีมาแล้วถึงไป
นั่นแหละ เป็น
ไอ
น่าจะเป็นเมืองใหญ่ๆก่
ใช่
อนที่จะแพร่มาถึง
ก็
นครวัด
ของพระเจ้าชัยวรมันเนาะ
ก็
นั่งได้เหรอ
โคราช
ได้
ก็ใกล้ใกล้กับสุรินทร์เนาะ
เขายืนเขาเดินขึ้นยังได้
อืม
มันก็น่าจะมาฝั่งนี้ก่อน
แม่นั่ง
ก่อนจะลงเขมร
แกบอกว่ามีการเดินทางจาก นู่นนะคะลพบุรีมา
น่าจะหานายพลมาถ่ายทำที่นี่มั่งมา
นครราชสีมา แล้วก็มาเข้า นะคะ
ไม่เกิดแล้วไงคน
ทำไม
โดน เมียในคนขัดตลอด
นี่
เอาอะไรมาเกิด
อ๋อ
โอเคนะทุกคนถ่ายเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ไปเดี๋ยวจะพากลับแล้ว ไม่เอาแค่ไฮไลท์ก็พอ
โอ้โหไม่เท่าไหร่
รอบหนึ่งแล้ว
มาจากไหน
34มาจากจอมพระค่ะ
พระ อ๋อบ้านอะไรจอมพระ
อยู่สำโรงน้อยอยู่หนองสนิทค่ะ มาพักอยู่สุรินทร์
เอาบ้านเก่าผมอยู่จอมพระเนาะ
อยู่ ตำบล
บ้านอะไรบ้านชุมแสงหรือเปล่าไม่รู้นะ
ชุมแสงเหรออ๋อคุณอยู่ชุมแสงบ่
อะไรแถว บ้านเก่า
อ๋อ
บ้านพ่อบ้านแม่
เหรอ
ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ที่
ครับผม มารถอะไรคะรถยนต์เหรอ
รถยนต์ครับ
นี่เอามอไซค์จอดไว้มานั่งรถไฟมาเพราะว่ามันจะมาสะดวกกว่า
โอ้นั่งรถไฟเลยพี่
เลยมารถไฟ ใช่ใช่ค่ะพี่มารถไฟ โอเคนะเดี๋ยวเราจะไปพาไปดูดอกบัวนะคะ บัวกลีบนะคะ สวยงาม ตาย ถ่ายมานะคะทุกคน เราต้องมาดูข้างล่างด้วยนะคะ เนี่ย ปกติเขาจะเดินตามถนนนะ แต่แอดมินชอบลัดนะคะทุกคน มาเที่ยวเต็ม อันนี้ก็คือบัวพันกลีบนะคะ เนี่ย บัวยอดปราสาทหินทรายวัสดุศิลปะลพบุรีเขมรในประเทศไทยแบบนครวัด พบที่ปราสาทศรีขอรภูมิอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นั่นก็คือ บัว ยอดปราสาทที่เห็นไหมที่อยู่ข้างบนเห็นไหม พอดีนี่หลุดมาเขาก็ยกมาไว้ตรงนี้อีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่ตามพิพิธภัณฑ์ด้วย นะคะทุกคน อย่าไปนั่งนะนั่งข้างล่างได้แต่นั่งในข้างบนไม่ได้ นั่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ อันนี้ก็คือยอดบัวปราสาท สวยงามไหมคะ วันนี้เราก็พามาดูศิลปะขอมนะคะ สมัยลพบุรี สมัยล้านช้างนั่นแหละก็เป็นสมัยลพบุรีแหละ ปราสาทหิน ความเจริญรุ่งเรืองสมัยลพบุรีนะคะทุกคน เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ปราสาทศรีขอรภูมินะคะทุกคน สวยงามมากเลยนะคะ เนี่ย มากนะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ โอเคนะคะ เนี่ย อันนี้ก็บัวด้านบนนะคะสังเกตนะคะเรามาจะเห็นบัวด้านบนแต่ว่าพอดีบัว มัน ส่วนข้างบนก็พังลงมาเขาก็เลยเก็บลงมาไว้ตรงนี้นะ เก็บมาไว้ตรงนี้นะ
ถ่ายรอบนี้ก่อน ถ่ายคลิปสั้น
ไปถ่ายเลยไปถ่ายเลยเดี๋ยวจะได้กลับแล้วไปที่อื่นอย่าช้า แม่ทำคลิปไว้แล้วแม่ก็เลย เอาแค่ไฮไลท์ นะคะ โอเคนะคะทุกคนนี่คนหลั่งไหลมาเยอะเลยนะคะ หลั่งไหลมาเยอะเลย ปราสาทศรีขอรภูมินะคะทุกคนเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ นี่ดอกบัวปราสาทนะคะแล้วก็ขึ้นไป